ค่ะเห็ด เดี๋ยวตัดขาล้างทำความสะอาดสาวอีสานก็สิได้นำไปแกงแล้วก็เห็ดปวกข้าวสารอีกส่วนหนึ่งสาวอีสานสิหมกนะคะหมกใส่ใบผักอีตู่หอมๆนี่ค่ะลักษณะเห็ดปวกข้าวสารที่พาไปเบิ่งทุ่งนาเนาะค่ะเนาะมันออกโอ้ยธรรมชาติดีหลายค่ะพี่น้องเอ้ยอยากให้มาเห็นมาเก็บพร้อมๆกันมาหมกมากินนำกันเนาะค่ะ มาเบิ่ง ตามพื้นที่ที่เห็ดมันเกิด แต่สาวอีสานไปเห็นนี่ก็สาวอีสานก็โอ้ธรรมชาติแท้ๆเลยค่ะ มักหลาย นะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะค่ะตัดขาล้างทำความสะอาดแล้วสิไปแกงเห็ดปวกกับเห็ดผึ้งสู่พี่น้องกินค่ะแซ่บๆ ค่ะน้ำเดือดแล้วสาวอีสานก็สิได้ลงมือปรุงแล้วค่ะปรุงสู่พี่น้องกินไปพร้อมๆกันสาวอีสานสิต้มเห็ดผึ้งก่อนค่ะแกะเอาเห็ดผึ้งลงก่อน เห็ดผึ้งสุกแล้วเราค่อยเอาเห็ดปวกข้าวสารลงไปนะคะตอนนี้ ก็คือมีพริกมีเกลือมีผงนัวสาวอีสานก็ลงไปแล้ว นะคะ แกงสดๆด้วยค่ะได้มาจากนาสดๆสาวอีสานก็มาแกงสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องกินไปนำกันเลยค่ะ ทั้งกินทั้งเบิ่งทั้งน้ำลายไหลไปนำกันเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแล้วค่ะที่สาวอีสานเก็บมาจากน้องวารินแล้วล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย น้ำเดือดมีพริกมีเกลือมีผงนัวสาวอีสานก็ได้เอาเห็ดผึ้งลงไปแกงก่อนเพื่อจะให้เห็ดผึ้งสุกก่อนเนาะค่ะเราจึงค่อยจังเอาเห็ดปวกข้าวสารลงไปแกง รอเห็ดผึ้งสุกจักหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวสิได้ปรุงรส ใส่น้ำปลาร้าใส่ ใบผักอีตู่ค่ะเฮ็ดง่ายๆเก็บมาสดๆจากที่ทุ่งนาน้องวารินเนาะค่ะจากสวนผักน้องวาริน สวนผักน้องวารินนี่มีหยังให้ ทึ่งหลายๆอย่างเลยค่ะสาวอีสานยังบ่เคยเห็นก็คือกันว่าเป็นมี เห็ดผึ้งเนาะค่ะอยู่ทุ่งนาตามคันแทนาตามน้ำห้วยข้างนาน้องวารินก็มีเห็ดปวกข้าวสารเป็นพืชเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกก่อนเนาะค่ะเห็ดผึ้งสุกก่อน เห็ดผึ้งสุกแล้วค่ะนี่เอาเห็ดข้าวสารลงไป แล้วแกงให้มันสุก แซ่บๆ เกลือผงนัวสาวอีสานก็ใส่ลงไปแล้วเนาะค่ะเหลือแต่น้ำปลาแดกของแซ่บๆปรุงน้ำปลาแดกลงไป ปรุงน้ำปลาแดกแล้วก็เหลือแต่ผักอีตู่ค่ะตบท้ายด้วยผักอีตู่หอมๆแซ่บๆแกงลาวๆแกงของคนอีสานเราขาดผักอีตู่บ่ได้เนาะค่ะแซ่บๆหอมๆ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ นี่ค่ะของแซ่บๆสดๆจากนาน้องวาลินนะคะนี่ น้องวาลินบอกว่ามื้อนี้เก็บให้สาวอีสานมาแกงเห็ดผึ้ง งวดหน้ามื้อหลังน้องวาลินเพราะว่าเห็นดอกน้อยมันยังหลายอยู่ค่ะน้องวาลินจังสิได้เอาไปแกงเนาะค่ะ วันนี้สาวอีสานก็เลยขอขอบคุณน้องวาลินหลายๆค่ะได้กินแกงเห็ดผึ้ง ใส่น้ำปลาร้าใบผักอีตู่ค่ะขาดบ่ได้เป็นผักพร้อมค่ะ หอมๆ หอมผักอีตู่เดี๋ยวชิมเนาะค่ะชิมรส แซ่บเลยค่ะแซ่บๆมาเด้อจ้ะมากินนำกัน ของแซ่บๆ เสร็จแล้วเนาะค่ะ สาวอีสานสิตักสู่พี่น้องกินมาเด้อค่ะมากินนำกัน แนวแซ่บๆสดๆ แซ่บเลยค่ะพี่น้องเอ้ย อยากให้มาเบิ่งนำกัน ของแซ่บๆ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสาวอีสานตักสู่พี่น้องกิน มาเด้อจ้ะมากินนำกัน เสร็จแล้ว